Robinhood เตรียมย้ายบ้านแล้วนะครับผม ก็ขอกราบสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT Channel 93 นะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผม ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับข่าวสารเกี่ยวกับ Robinhood Rider นะครับผม เพราะว่าเขาเตรียมที่จะย้ายบ้านแล้วนะครับผม ก็คือเขาไม่เปิดด้วยตัวเองนั่นเอง คือจะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับ SKOOTAR นะครับผม ใช่ไหม แต่ผมคิดว่าใช่นะ เพราะว่าแม่เขาเขาคงไม่เปิดแอปใหม่นะครับผม ก็วันนี้ผมก็มาอัปเดตข่าวสารนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผม Robinhood นะครับ เปิดเพื่อให้เพื่อนๆได้การมีการทดสอบนะครับผม ซึ่งมีการทดสอบก่อนนี้ทดสอบไปเมื่อประมาณสัก เอ่อปลายเดือนนะครับ ปลายเดือน อันนี้เดือนนี้เดือนเมษายนนะ วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายนประมาณ ปลายเดือน มีนาอ่าปลายปลายเดือนมีนาเริ่มมีการทดสอบก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับที่ ที่ที่สะดวกนะที่สะดวกเพราะว่าทดสอบอ่ะเขาจะมีการระบุเขตนะครับ ว่าวิ่งประมาณไม่กี่เขตเองนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบตอนนี้น่าจะเริ่มทดสอบสำเร็จแล้วนะไม่งั้นเขาไม่เปิดให้เริ่มลงทะเบียนนะครับผมโอเคนะครับ ก็หลังจากที่เริ่มมีการทดสอบนะครับ ผมพอสมควรนะครับ ทาง Robinhood เองนะครับ ผมก็เริ่มส่งข่าวสารนะครับ ผมเริ่มส่งข่าวสารไปให้ทางพี่ๆไรเดอร์นะครับ ผม ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนเพื่อจะย้ายบ้านนั่นเองนะครับ ผมก็สำหรับการลงทะเบียนนะครับ ผมก็ เขาจะส่งนะครับ ผมส่งเหมือนแบบให้เรากรอกข้อมูล ให้เรากรอกข้อมูลนะครับกรอกข้อมูลอีเมลสำคัญมากครับ เพราะว่า ทาง Robinhood นะครับ ผมจะส่ง เอ่อส่งลิงก์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ผมทางอีเมลนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ดาวน์โหลดนะครับ ผมก็ พอมาถึงขั้นตอนที่ เรากรอกเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะประมาณนี้นะเพราะว่าผมจำไม่ผิดเพราะว่าวันนี้วันที่ สิบสอง นะผมกรอกข้อมูลไปประมาณต้นสัปดาห์ประมาณวันที่ สาม สี่ ห้า ประมาณนี้นะครับผม เขาก็ส่งลิงก์มาให้ผมเรียบร้อยนะครับ ส่งมาวันนี้เลยนะครับผมส่งมาวันนี้เลย ผมก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดยังไงเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูนะครับ เข้าไปดูที่อีเมลที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ เขาจะส่งมาให้นะครับ ก็สำหรับ อีเมลนะครับ มันจะมีอะไรบอกมั่งเอ่ย ก็จะมีขั้นตอนการใช้งานนะครับ ผมเขาก็จะมีวิดีโอให้ศึกษานะครับ หรือขั้นตอนการแนบเอกสารก็จะมีวิดีโอให้ศึกษาเช่นเช่นกันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ กดเข้าไปดูได้ก่อนนะครับ ผมว่าเขาให้ทำขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ส่วนตัวผมผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีขั้นตอนประมาณหลักๆนะ มีขั้นตอนหลักๆประมาณ สักสี่ขั้นตอนนะครับ ก็ ถ่ายรูปใบขับขี่นะครับ ผมแล้วก็ถ่ายรูปเล่มทะเบียนรถนะครับ หรือสำเนานะครับ ผมแล้วก็ถ่ายรูป รถจักรยานยนต์นะครับ พร้อมกล่องอาหารนะครับ ผมถ่ายเห็นทะเบียนนะนะแต่ผมอะพลาด ผมดันถ่ายด้านข้างรถนะครับ ผมเห็นแต่กล่องไม่เห็นทะเบียนนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องเขาเขาคงต้องส่งลิงก์ให้ผมแก้ไขแน่ๆล่ะ แล้วก็เดี๋ยวลองลองดูแล้วก็อีกทีอีกอันที่สี่นะครับ ก็ถ่ายรูปเรานะครับ ถ่ายรูปเราตัวเราเองเห็นแค่หน้านะครับ ผมยิ้มได้ โอเค ก็ประมาณนั้นนะครับผม พูดในเรื่องของอบรม อบรมนะครับผม หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาขั้นตอนอบรมนะครับ มันจะมีอบรมแค่จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ย้ำนะครับว่าจันทร์ถึงศุกร์นะครับผม ช่วงเวลามีหมดสามช่วงเวลานะครับ ก็เพื่อนๆลองเข้าไปเลือกดู แต่ผมอะ ช่วงเวลามันเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับผม แล้วก็น่าจะมีอีกนะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง หรือเที่ยงถึงบ่ายสองนั่นแหละ แล้วก็มีช่วงเย็นอีกนะครับผม ประมาณสามช่วงเวลา เพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับ ก็โอเค ก็ หลักๆก็มีประมาณแค่นี้ครับนะครับผม สำหรับการย้ายบ้านของ Robinhood นะครับผม ก็เป็นแอป เขาเรียกว่าชื่อแอป Robinhood Rider นะครับผม นี่เป็นไง เป็น Robinhood Rider แล้วเรามีแอปเป็นของตัวเองแล้วนะครับผม ก็โอเค ก็เดี๋ยวผมเอาไว้ทำคลิปวิ่ง Robinhood ดีกว่านะครับ ว่าการรับงานการส่งอาหาร เป็นยังไงนะครับผม หรือการกดแย่งงานมันเป็นยังไงเหมือน เดิมไหมเหมือน SKOOTAR ไหมกดกดกดปุ๊บใส่รหัสนะครับผม โอเคจะเป็นอย่างนั้นไหมเอ่ยนะครับ ก็เดี๋ยว ผมรออนุมัติดีกว่า เดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม ก็จากวัน เอ่อ สำหรับวันนี้นะครับผม ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ